สวัสดีครับ สมาธิเหล็กเวทีกทมนะฮะ อ่าตอนนี้ก็ จะมาดูในการติดตั้งใส่จอยใส่ล้มลุกนะฮะ ตัวนี้ก็ระวังจะหมุนผิดนะครับ ตัวนี้ มันจะมีรูเล็กรูใหญ่นะครับ พอเราได้อ่ารูใหญ่แล้วเราก็ตอกสลักลงไปนะฮะ จะสังเกตดูนะฮะมันจะมีรูเล็กรูใหญ่นะครับ อ่าระวังที่จะใส่ใส่ผิดนะฮะ ถ้าใส่ผิดมันก็จะตอกยากนิดนึงนะครับ หรืออาจจะไม่เข้าเลยนะฮะ พอเรารู้นะฮะว่าเป็นรูเล็กรูใหญ่ก็สวมตอกสลักไปนะครับ พอหลังจากนั้นเราตอกเสร็จอย่างนี้เรียบร้อยแล้วฮะเราก็ จะได้จับ ตั้งขึ้นนะครับ โดยเราจับยกมานะฮะยกมายกมาแล้วก็ อีกสองตัวนะฮะที่ยังเราเรายังไม่ได้ล็อกเนี่ยฮะเราก็จะสวมเข้ากับตัวฐาน โดย โดยของมันเองนะฮะมันจะมีน้ำหนักอยู่นะครับ แล้วมันก็จะปรับให้มันตรงกับฐานนะฮะแล้วก็ ตอกสลักล็อก นะครับ ชุดนี้นะฮะก็จะเป็นตัว ชุดทัด สูงสามเมตรนะครับจะเป็นรุ่น รุ่นลอกโซ่นะฮะ ตัวนี้ก็ส่งขึ้นเหนือนะครับ ส่งขึ้นเหนือ อ่าอีกแล้วนะครับ ก็ทั้งหมดจะเป็นสองชุดนะฮะที่จะเป็นรุ่นลอกโซ่นะครับ ก็ลอกก็แขวนด้านบนไปนะฮะ สมาธิเหล็กเวทีกทมนะฮะ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ยินดีฮะโทรคุยทัก มาปรึกษา นะฮะสั่งทำสั่งซื้อกันได้เลยนะครับจะเป็นสูงสามเมตรนะฮะหรือจะสูงมากกว่านั้นจะเป็นรุ่นลอกโซ่หรือจะเป็นรุ่นลอกสลิงนะครับ ก็ติดต่อลองทักโทรคุยกันนะครับสอบถามกันนะฮะ ตอนนี้ก็ ประกอบติดตั้งนะครับก่อนจะส่งลูกค้า พรุ่งนี้นะครับ ก็ส่งขึ้นเหนือโดยขนส่ง เอกชนนะฮะทั่วไป นะฮะรถบรรทุกสิบล้อนะขนส่งทั่วไปนะฮะ ก็สั่งซื้อกันนะฮะก็ทั่วประเทศนะครับก็สั่งได้นะครับส่งได้นะฮะ ก็ส่งทางขนส่งนะฮะถ้าเป็นพวกจอยพวกตัวเล็กๆอะไรต่างๆก็จะส่งทาง เจ เอ็น ที หรือเคอรี่นะครับ ถ้าเป็นของชิ้นใหญ่อย่างเช่นทัดเวทีเราก็จะใช้เป็นบริการขนส่งเอกชนทั่วไปเนี่ยครับ ก็จะได้เช็คขนส่ง ที่ ที่ท่านอยู่นะครับ สมาธิเหล็กเวทีกทมนะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ